สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี FC ทั่วโลก สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ มื้อนี้สิพาย่างเลาะๆนะคะ ทุกคน มื้อนี้เป็นวันที่ 16 นะคะ วันหวยออกก็เป็นวันเกิดตี๋มายด์นะคะ 16 มีนานะคะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ท้องฟ้างามงามพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เดินจะเดิน เดี๋ยวเดินกลับคืนมาอีก <laughs> อันนี้บ้านหมู่แล้วค่ะ นี่คือบ้านหมู่นะพี่น้อง นี่บ้านหมู่ค่ะ นะคะ เราจะเดินไม่ไกล เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ จักหน่อยนี่แหละพี่น้อง จักหน่อยนะคะ จักหน่อย เดินลงไปข้างล่างจักหน่อย นี่นะคะ ก็เป็นจั่งใดพี่น้อง ถูกหวยกันบ่ เห็นบ่ ข้อยบอกพี่น้องตัดซื้อสองโตนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตี๋มายด์สิย่างกลับแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ย่างลงไปข้างล่างเมื่อยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ มื้อนี้แดดออกค่ะทุกคน โอ้ บ้านหลังนี้ แล้วก็จะเดินลงไปข้างล่างตรงนู้นนะคะ วิวตรงนี้งามนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์โนเวย์นะคะ มื้อนี้วันเกิดกะ 46 ขวบพอดีค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วค่ะนะคะ กะบ่ขอหยังหลายพี่น้อง ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกคนเลยบนโลกนี้นะคะ FC หรือว่าจะเป็นทั่วโลก หรือว่าจะเป็นเมืองไทย หรือคนไทยอยู่ไสก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ให้มีเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ มั่งมีมั่งคั่งมั่งคง เงินทองเพิดพูนนะคะ เพิดพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มั่งมีศรีสุขนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้หมู่เจ้าสมหวัง ดังตั้งใจปรารถนาพี่น้องนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ตี๋มายด์ก็บ่มีหยัง ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี สภาพจิตใจ สภาพทุกสิ่งทุกอย่าง มีเงินมีทองใช้นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเลยนะคะ รวมทั้งทุกๆคนนะคะ บนโลกนี้ แล้วก็รวมทั้งตี๋มายด์นะคะ ให้ผ่านอุปสรรคไปได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ท้องฟ้ามื้อนี้สวยนะพี่น้อง มันก็ครึ้มๆแหน่จักหน่อยค่ะ ครึ้มๆจักหน่อยนะคะ ครึ้มๆจักหน่อยนะคะ ทุกคนครึ้มๆจักหน่อย แต่ตี๋มายด์สิพาย่างไปพุ้น แล้วก็สิลงย่างไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะทุกคน ก็แถวบ้านข้างบนนะคะ ตี๋น้อยเขาก็ลงไปข้างล่างแล้วบ้านพ่อเขานะคะ ทุกคน ตี๋มายก็สิย่างออกกำลังกายนะคะ กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะคะ เก็บนั่นเก็บนี่เก็บอีกแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ดอกไม้หมู่เอามาให้เมื่อวานนี้อยู่โรงเรียนนะคะ ตี๋มายก็เอามาไว้บ้านนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่บ้านที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เราจะย่างไปข้างบน ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน วันนี้เอาวิวนะคะ วิวสวยๆ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณ Love You Love You เนาะ เขาซื้อ Love You ซื้อสติกเกอร์ให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อวานนี้ 300 บาทนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริง ก็ขอให้ Love You และครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่อดไม่อยากไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเด้อ Love You ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์มาดู บางที Love You ก็จะมาทันไลฟ์นะคะ แล้วก็บางทีก็จะคอมเมนต์ถ้าไม่ทันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ คุณยายแล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ตี๋มายนะคะ ตี๋มายก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ย่างไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายค่ะ โอ้ วันนี้แดดดีมาก ดูเห็นไหม แดดดีมากเลยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะ ไอ้ตี๋น้อยบอกว่า จริงๆอยากไปซื้อมะม่วงนั่นแหละ มะม่วงมันลดเปอร์เซ็นต์ มันกิโลละ 10 มันลูกละ 10 โครน ก็เลยอยากจะไปดูนะคะ มันไปไม่ทันแล้ว เพราะว่าไม่ทันรถเมล์แล้ว มันบ่าย 2 แล้วนะคะ เราก็เลยว่าจะขออาศัยติดรถข้าเจ้าไปด้วย <laughs> มันเลยมา ทีนี้มันก็เลยบอกว่า ไม่รู้ว่าไปตอนไหน มันก็ว่าอย่างนี้ เราก็ไม่อยากจะไปเซ้าซี้เขาเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเป็นอะไรกันแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศวันนี้ขอบอกเลยสวยมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน อากาศดีนะคะ บ้านหลังนี้เขาก็ประกาศขายนะ หรือเขาขายได้แล้วหรือยัง ยังไม่รู้นะคะทุกคน บ้านเนี่ย บ้านที่นี่มันได้ราคานะ สมมุติว่าเขาซื้อมาล้าน 2 ล้านเนี่ย เขาก็จะรักษาบ้านเขาดีๆนะทุกคน เพราะว่าปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ย ราคาบ้านมันเพิ่มขึ้น เพราะว่าภาษีมันเยอะนะคะทุกคน แต่ตี๋มายก็ได้เงินภาษีคืนนะ ปีเนี้ย ได้เงินภาษีคืนไม่เยอะหรอกค่ะทุกคน ปีที่แล้วได้เสียคืน 1,100 มั้งหรือเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ ก็เยอะอยู่นะ คิดว่าได้เสียคืนเยอะอยู่ปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้ก็ได้คืนมานิดหน่อยก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ นิดเดียวนะคะ เพราะว่าตี๋มายอ่ะ ปีที่แล้วทำงานไม่เยอะไง ถ้าเราทำงานเยอะเราก็จะได้เยอะ บางทีก็อาจจะเสียคืนนะคะ ของปีที่แล้วมันก็จะมาได้ของปีนี้ ของปีนี้มันก็จะได้ของปีหน้านะคะ ฉะนั้นทุกคน บางใครที่มีบริษัทเนี่ย ทุกปีทุกปีเสียเยอะ 2-3 แสนใช่ไหม บางทีเสียเยอะอะ รายได้มันเยอะ เสียเยอะ แต่บางปีก็ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน มันแล้วแต่นะคะ นี่นะคะทุกคน มันก็แล้วแต่ปีว่าใครจะได้อะไร บางคนก็ได้เยอะ 5-6 หมื่นเลยก็ดีใจด้วยนะคะ ตี๋มายก็ไม่ได้ถึงนั่นหรอกค่ะ <laughs> ได้มา 1,100 500 ก็ดีใจแล้ว มันได้ดีกว่ามันเสียคืนนะคะพี่น้อง ถูกไหมคะ <laughs> เออ เอาจริงๆใช่ไหมทุกคน เออ มันได้ดีกว่ามันเสียคืนอ่ะ งวดไหนนะ มีงวดหนึ่ง มีปีหนึ่งแหละ เสีย 1,180 นี่แหละ ก็จ่ายไปสองงวด ภาษีเนี่ยมันผ่อนจ่ายได้นะคะทุกคน มันผ่อนจ่าย อย่างสมมติว่าบางคนเสีย 40,000 50,000 เนี่ย 20,000 มันก็ผ่อนจ่ายได้นะคะ สองงวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะทุกคน นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะ ตี๋มายก็ขอทุกคนเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะ วันนี้วันเกิดตี๋มาย ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินมีทองไหลมาทุกทิศทุกทาง หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะทุกคน สุขภาพแข็งแรงกันนะ คลิปนี้ตี๋มายก็ขอลงไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันในคลิปหน้า พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดนะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีปาร์ตี้นะ เพื่อนไม่มา เขาไม่ว่างกัน ก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะคะทุกคน ยังไงตี๋มายก็จะทำคลิปสักคลิปหนึ่งนะคะ บางคนเขาก็ไม่อยากออกสื่อเนาะทุกคน โอเคนะ เจอกันนะคะทุกคน 사랑해ค่ะ